คือจริงๆจริงๆหุ้นไทยเองเนี่ยเอ่อโดย fundamental ไม่ได้แย่นะครับ ปีหน้าเองผมว่ามีหลายอย่างที่น่าสนใจสำหรับ เอ่อภาพของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายกระตุ้นที่คุณกีตาร์รายงานไปเบื้องต้นเนาะปีหน้าเราจะมีเรื่องของ อะไรนะมันเปลี่ยนชื่อบ่อยจนจำไม่ค่อยได้แล้ว e-receipt e-refund อะไรก็ไม่รู้อะเนาะนะครับก็อะไรนโยบายกระตุ้นอะเนาะนะครับรวมไปถึงเรื่องของ wallet อีกนะครับห้าแสนล้านนะครับหรือต่อให้ wallet ไม่ผ่านผมเชื่อว่ารัฐบาลก็ต้องมีนโยบายกระตุ้น ตัวอื่นแหละนะครับปีหน้าเศรษฐกิจไทยก็โอเคเนาะที่คาดการณ์กันไม่ว่าจะเป็นตัวสภาพัฒน์หรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็มองกัน สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ เอ่อ valuation ไม่แพงแล้วปีหน้าเนี่ยผมว่าค่าเงินบาทเนี่ยเผลอๆเนี่ย น่าจะกลับมาแข็งค่านะหลังจากที่ปีนี้เราเห็นสัญญาณของเงินบาทเนี่ยมัน มันอ่อนค่าขึ้นมานะครับแต่ปีหน้าเนี่ยเงินบาทน่าจะกลับมาแข็งค่าจะเห็นว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัว ดอกเบี้ยนโยบายของไทยมันก็ปรับขึ้นมานะพร้อมๆกับตัว Treasury Bond Yield สองปีนะครับ จริงๆ Treasury Yield สองปีกับดอกเบี้ยเฟดอ่ะมันก็ทิศทางมันก็ไปด้วยกันแหละแต่ขอแต่วันนี้ขอใช้ตัวตัวสองปีแล้วกันนะครับจะเห็นว่าวันนี้ทิศทางของ yield ของของสหรัฐมันเริ่มปรับลงมาแล้วนะครับก็เป็นตัว imply ว่าตลาดเองมองว่าปีหน้าเนี่ยเฟดมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยนะครับดังนั้นเนี่ย เราเองก็มีโอกาสเหมือนกันที่ปีหน้าเราจะกดดอกเบี้ยลงดอกเบี้ยนโยบายของไทยแล้วอีกอย่างนึงเงินเฟ้อวันนี้ของเราก็ต่ำต่ำเนาะเหลือประมาณแบบลบศูนย์จุดกว่าๆด้วยกันนะครับแต่จริงๆเงินเฟ้อเราไม่ได้เข้าสู่เงินฝืดนะครับ มันเป็นเพียงแค่การที่รัฐบาลเนี่ยเข้ามาซับ support เกี่ยวกับเรื่องของ อ่าค่าใช้จ่ายซึ่งอย่างเมื่อวานเองเนี่ยรัฐบาลก็เพิ่งออกมาเรียกว่าช่วยค่าใช้จ่ายเนาะในการเรียกว่าตึงตึงราคาค่าไฟไว้ นะครับตึงราคาดีเซลต่อไปแล้วก็มีเรื่องของเอ่อราคาแก๊สด้วยนะครับ แอล พี จี นิดๆหน่อยๆนะครับซึ่งมันจะทำให้ตรงนี้เนี่ยเงินเฟ้อมันจะเร่งขึ้นไม่สูงพอเงินเฟ้อมันเร่งขึ้นไม่สูงเนี่ยดอกเบี้ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรับขึ้นเยอะถูกต้องไหมครับทีนี้เนี่ย มันก็จะเป็นบวกต่อค่าค่าเงินบาทนะครับถ้าเกิดเรามาดูเรามาดูรูปนี้นะครับระหว่างการเคลื่อนไหวของตัว เอ่อ ยู เอส Bond Yield ที่เป็นเส้นสีเหลืองเนี่ยกับค่าเงินบาทจะเห็นว่าทิศทางมันก็จะสอดคล้องมาด้วยกันนะครับในช่วงที่ Bond Yield มันเร่งขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าเงินบาทก็อ่อนค่านะครับเห็นไหมครับแต่พอหลังจากเนี้ย yield น่าจะเริ่มปรับลงเนาะตามตามการตามการคาดหวังเงินเงินอ่าตามการคาดหวังดอกเบี้ยของของเฟดนะครับที่ว่าน่าน่าจะปรับลงเงินบาทก็มีโอกาสที่จะกลับมากลับมาแข็งค่าในในปีในปีหน้านะครับซึ่งเวลาที่ดอกซึ่งเวลาที่เอ่อเงินบาทมันแข็งค่าเนี่ยมันก็จะเป็นบวกต่อตลาดหุ้นอยู่แล้วนะครับอย่างน้อยผมเชื่อว่า flow มีโอกาสที่จะ น่าจะไหลกลับมาซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย สองสาม วันก่อนหน้านี้เราเริ่มเห็น flow กลับมาแม้เมื่อวานเนี่ยจะเห็นการขายบ้างแต่ผมว่าปีหน้าเนี่ยมีลุ้นที่เขาน่าจะกลับมานะครับเพราะว่า flow เนี่ยจะชอบประเทศที่มีค่าเงินบาทอ่าหรือมีหรือมีสกุลเงินที่เป็นลักษณะการเรียกว่าแข็งค่าอันนี้จะอันนี้จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เป็นเป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นไทยนะครับ fundamental เยอะดีอยู่แล้วนะครับอย่างที่บอกเศรษฐกิจไทยปีหน้ามีแรงหนุนเยอะแถมจะได้เรื่องของ เอ่อค่าเงินเข้ามาช่วยอีกโหปีหน้าเนี่ยมีแต่ปัจจัยบวกให้กับ ให้กับตลาดหุ้นไทยนะครับก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหมดหวังกันช่วงนี้มันอาจจะแบบ ดูเคลื่อนไหวแบบงงๆนิดนิดนึงแต่ปีหน้าผมเชื่อว่าหุ้นไทยน่าจะดี outperform หุ้นโลกแน่นอนนะครับ